เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กันใน Far Cry Primal ใน part ที่ 10 แล้วนะครับผม part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เราเนี่ยผมจะต้องไปตรงนี้นะฮะนี่ที่หมอผีให้เราไปนะครับลุยถึงแล้วหน้ากากแห่งคลาติ โอ้โหในถ้ำเหรอ มุดถ้ำอีกแล้วมืด อ้าวไม่มืด อย่างนี้ต้องใช้ไฟ ปึ๊บ โอ้โหลงน้ำ ไป โอ้ไกลด้วย ทันไหมเนี่ย อ๋อมีที่หายใจอยู่ โอเคหายใจแล้วไป อย่าไกลมากนะ จะขาดอากาศเอา ถึงแล้วครับ นี่เหรอ อะไรอะ ข้างบน หาตัวไม่เจอ ไม่เจอหนึ่งตัวโอ้โหขอบคุณที่มา นึกว่าจะไม่เจอใครซะแล้ว โอ้ เอาละ อยู่ข้างบนกันเต็มเลย มา เอาละทีนี้แหละ เก็บให้หมดทุกคน ยืนทำอะไร แล้วก็หิวก่อน หิวก่อนจะตาย เราอยู่ที่เผาไฟหุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ ลองกินนี่ฮะลด damage ไฟ มันยิงจังเลย ไป ออกมาตรงนู้นอุ้ยโอ้โหเดือด เอ้าไปไหนวิ่งไปไหน เดี๋ยว เฮ้ย มาถึงแล้ว ฮึบ ฮึโอ้ไฟไหมเป็นไง เก็บ ได้ไหมดีสินะหน้ากากนะ เอาแล้วเว้นจ้า โอ้ โอ้โหธนูติดไฟด้วย โหเจ๊ เอามา ไม่ให้เหรอ อะไรอะ ซักรี่จะเผา แก ข้าจะเผาเวนจา ใจเย็น เอาเพื่อนมาช่วย ใช่ไหมเอาแล้วใครมาช่วย อ๋อเรา อ๋อเราเอาลูกศรแบบว่าไปแทงอ๋อที่ถอนจากขามา ร้องเลยเป็นไง โกรธจัดเลยตอนเนี้ย เจ๊แกโกรธมาก ขึ้น หนีออกจากสุสาน ใช่ต้องหนีไม่อยู่หรอกนะ เอ๋หนีไปทางไหนนะ ทางนี้นะโอเคขึ้น โอ้หาไม่เจอ ไปละเด้อไม่อยู่ให้กระทืบหรอก ใครจะไปอยู่ตั้งเยอะ โอ้อยู่ก็โดนลุมดิ เหมือนเราจะวนมาที่เดิม ตัวเนี้ยรู้ว่ามันถึกรู้ว่ามันถึกนะก็เลยไม่สู้ไงเราก็ไปอย่างเดียวเลยเดินหน้าดีนะอัพ skill มาเต็มบอกเลยเลือดเราแบบว่าโคตรเยอะ วิ่ง ข้าต้องกลับไปที่หมู่บ้าน โอ้ได้หน้ากากมาแล้วฮะ
Kubarata.
เจ้ามันมา
Kratis. Prashkwa.
นี่คือหน้ากากแข่งคาติ
Krati. Krati.
คลาติเอ้า โอ้โห
Barata.
มาตาลี่กลัวคลาติ
Krati Dwaya. Machi.
อีกไม่นาน
Guarpati Dwaya.
เธอจะกลัวเจ้าป่า
Ahura.
สวมหน้ากาก
Rasquawasa.
รับพลังคลาติ
Krati Ura.
ทำให้ธิดาตะวันเกรงกลัว
Usustugistar Dwaya Sapla. Tubatari guana.
ข้าจะฆ่าบาตาลี่
Harshwa.
ก่อนอื่นเจ้าต้องมีพลังจากสัตว์ใหญ่
Shaugasa. Majis Guaris Tausta.
ใช้พวกมันโจมตี
Ura Bauga Habatris
วิหารของบาตาลี่
Dahis Nawai. Takar.
ทากะ จงทำให้เธอกรีดร้อง
Usustugistar. Tani Daha.
รับทราบครับลุง เดี๋ยวเรามาหาดาก่อนนะครับ
Da.
ดา
Bal.
นักสู้
Yao.
ผู้แข็งแกร่ง
Dan.
เอาแผลหายแล้วเหรอ
Haiwa. Ul Balar.
มีแค่อูน
Nu
ที่แข็งแกร่งกว่า
Ul. Quanta.
และเจ้าฆ่าอูน ไหวหรือเปล่า
Tabal.
เจ้าแข็งแกร่งมาก
Al-Shasar. Mubalasar. Kapal Pur.
กะโหลกไฟ
Guardu Marti Par.
ทำให้ทุกข์ทรมานเจ็บปวด
Takar.
ทากา
U.
ช่วย
Da.
ข้า
Guan.
ที อะไรอะ เฮ้ย จะปลดปล่อยอย่างนั้นเหรอ จงไปสู่สุคติ
U Shlau Dragwash.
เรียบร้อยครับผมสำหรับเผ่าดำแล้วก็จบไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็คือเราต้องไปถล่มฐานของมาตาลี่นะฮะนี่เหรอฐานนี้ใช่ไหม เราต้องเขาทำประตูให้เข้าเราก็ต้องเข้าทางประตู <gasps> อุ้ย จะตายแล้ว วิ่ง ยังไง โอ้โหโดนนี่ ยิงไม่ค่อยอยากจะตายกันเลยนะ ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ เออ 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 เออโอ้โหแม่งโคตร โคตรถึกเลยนะเราอะ โอ้โหมากันเป็นฝูงเลยนี่ เอาตัวลูกกระจอกก่อนเอาลูกกระจอกก่อน ลูก อุ้ยเอาไฟไหม้เดี๋ยว หมา ตรงไหน นี่ก็ยิงจังเผ่านักยิงธนู อุ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้เหรอ ฮึบ อือ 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 ไป ดื้อจะหมดค่ายังไง อยู่นี่อยู่นี่เรียบร้อย อือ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 อ๋อนี่เหรอหัวหน้าเจอแล้วหัวหน้าเจอแล้ว ใช้ไฟใช่ปะ ใช้ไฟใช่ไหมได้เลย เตรียมพร้อมบอกเลยก็ต้องสู้กับไฟ มา อยู่นี่เว้ย อืออือ อืออือ โอ้โหมันมี skill พิเศษ มี skill พิเศษด้วย โอ้ อือ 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 อุ้ย อืออือ อือ อืออุ้ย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  เกี่ยว เกี่ยว หมา อือ อือมา มา อือ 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 อืออืม อืมอืม อืม มาได้อีก ได้อีก ปลาอะไรปลาอะไรปลาบิก้าเหรอปลาบิก้าใช่ไหมมาไฟกับไฟดวลกันยังไงอือ เออ ใครเขายิงอ่ะ โอ้ยยังไม่หมดเหรอมันข้องใจไงคือมันข้องใจว่าทำไมมันถึกขนาดนี้ ฮึ ถึกจังเลยนะเราน่ะไม่รู้จะถึกไปไหน เรียบร้อย เฮ้ยอะไร ใจเย็น เจะพูดภาษาเวนจาเหรอ
Shrash.
ใช่
Ta Izila Santa Dachaya.
ข้าสอนเรื่องอิซิล่าให้เจ้าได้
Santa Izila Sushtukishtadis.
วิถีทางของธิดาตะวัน บาตาลี
Batari. Sushalhain Winja Dagwash.
พวกมันเผาเวนจา
Nu Sushalhain Guana.
ตอนนี้ ข้าจะฆ่ามันระเบิดไฟ
Wenja pur kalashta
ข้าสอนเวนจาทำระเบิดไฟได้
Da hata.
เจ้าทำ
Kutichutstor.
ว่าไงนะ
Tachisla.
อาวุธเลยนะ
Pur Kalash Tachisla Dachaita.
เจ้าสอนทำระเบิดไฟเหรอ
Unu
เดินไป
Guash. Wash!
เดินเหรอ
Tiwenja mim guama!
เวนจา ต้องมาหาข้าสิ
Winja Guashta.
เจ้าเดินไปเองเลยแล้วกัน โดนกระทืบแน่ โอ้ นี่มันกรงสัตว์นี่
Quaishwadar chagraifa. Izila Bar.
อิซิล่า ข้าไม่ใช่สัตว์นะ
Tachisla?
ข้าเอาอาวุธมาให้เจ้า
Pur.
ระเบิดไฟ
Ai, Minasham Sushana.
ข้าจำได้ ข้ารู้แล้ว
Umana!
เดี๋ยว
Nashan Hamagam!
ในนี้ข้าหายใจไม่ออกนะ ก็เรื่องของเจ้าสิ ไม่ได้คุยอะ
Tiwalkau himisu fumaiga!
หมอผีห มาป่าของเจ้าฉี่ใส่
Ai shinlausta!
เจ้าต้องปล่อยข้า
Mutisaku shuenja!
ข้าเป็นเพื่อนเจ้านะเวนจา
Wal Kauhibi. Tahai Salwaya.
กลุ่มนี้ช่วยเจ้าปลอดภัยได้นะ
Umana!
เดี๋ยว
Ni gaujana.
ข้ามีความลับจะบอก อิเซล่ามีเมล็ดพันธุ์เพาะปลูกเป็นอาหาร นักล่าของเราแข่งกัน
Masiwan Shaugas
หามันเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่ง
Tashata
เจ้าขโมยมันมาแล้วเป็นอาหารให้เวนจาไงล่ะ
Nupalhu Wenjarata. Su Gaujata.
เป็นความลับที่เยี่ยม
Mau.
แต่เจ้า
Warshi Suman.
ต้องอยู่ในกรง
Umana!
เหมือนเราต้องไปเอาอาหารละเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพืชพันธุ์นี่เหรอ ที่นี่สินะเมล็ดพันธุ์โอเคครับเราต้องไปขโมยเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวเราต้องไปขโมยเมล็ดพันธุ์นะฮะเราก็บุกเลย อย่างเงี้ย สองตัวเราสบาย อุ้ย อะไรใครตี ไหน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 มา อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ โหวางซะแอบเลย เรียบร้อยเก็บ เอ้า อยู่นี่เหรอ โอ้ อยู่นี่นี่เองนึกว่าเสียงใครพูด เจอละ ขอละ ไปแล้วไม่อยู่แล้วนะเอ้า หัวแตก อยู่นี่ เรียบร้อยฮะ หนีไปจากพื้นที่ ไปแล้วนะ มาละ
Pashta.
เห็นใช่ไหมว่าข้าช่วยเบญจา
Gush
ข้าเป็นเพื่อนเจ้า
Sakuita.
แหมจะให้ช่วยให้ออกจากกรงเลยนะเอาละฮะ โอ้พอดีของเลยอ่ะสร้างให้ก็ได้ เรียบร้อยครับ อิสล่าจับเบญจาไป
Izilai wenjashnar hinacha.
พวกมันเห็นข้า
Mupacharsh. Kwai Winjashnar.
เบญจาคนไหน
Mashikwa marshhamguanash.
อีกไม่นานพวกมันจะมาฆ่า หรือ
Tamutashla damshatarsh.
ก็เอาข้าไปเป็นทาส
Kwai Winjashnar.
เบญจาคนไหน พวกมัน
Proberte.
เอาเขาไปบูชายัน
Proberte.
บูชายันเหรอ
Sushelhain.
พวกอิซิล่าฆ่าเวนจาไป
Winja Kwana. Usi.
บอกสิ บอกไปว่าเพราะอะไร
Usi Kodeswana. Suchli!
เพื่อซักรี่
Sashwa.
พระอาทิตย์เนี่ย
Mashhaj Rasul.
เลือดของเวนจา
Wenja Hasar Sukhli Smaya Da.
ทำให้ ซักรีมอบพรแก่พืชพันธุ์
Uhaitaka.
ไปสิทักกะ
Aish winja sa.
เจ้าช่วยเวนจาได้
Sushalan ha naman.
ข้าจะอยู่กับเขา
Aish musapaluhu
เขาสอนภาษาอิสลาให้ข้า
izila warishta dacha.
ได้ ไป ที่นี่สินะ บูชายันเลือด นี่เหรอ อุ้ยเพื่อนเป็นลม เอ้าไม่โดนเหรอ กัดเลย ลุย ตายแล้วเรียบร้อย ทำลายเอาละ ทีนี้แหละ เอ้า ติดอะไร เอ้าอะไรวะ หมดยัง หมดแล้วอ่ะ เรียบร้อย เข้ามาช่วยแล้ว โอ้เกือบไปแล้ว ขอบคุณมากที่ช่วยนะ
Palhuninja Sayata.
เรียบร้อยแล้ว
Zila waita chakwaifa.
อิซิล่ารู้ว่าข้าอยู่ที่นี่
Machigua marshhamguanarsh.
อีกไม่นานพวกมันจะ มาฆ่าข้าแน่
Nuwenja aish saishanjita.
เจ้าอยู่พวกมันได้
Warshjarta dagua tuizila shitauga.
เผาค่ายแล้วทำให้อิซิล่ากลัว
Uwenja sarusansha.
หาเวนจาที่ถูกจับให้ดี
Sai samjarta tagash.
บางค่ายก็ซ่อนอยู่ มีซ่อนไว้อีกอะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วแล้วก็ เผา เวนจาใช่เวนจาถูกแล้วเวนจาถูกแล้ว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 นี่คือเวนจายังไง เผาหมด มีอะไรเผาหมด เรียบร้อย รับจ้างเผา เอาเลยครับผมต่อไปนะฮะได้เวลาละ เราได้เวลาที่จะไป ปิดฉากกันละนะครับก็คือตรงนี้เอง แล้วเราก็ถึงแล้วครับ อุ้ยมีแมงมอสพอดีเลย ขี่ได้ ยืมตัวหน่อยนะงั้นเราก็ขี่ไปถล่มมันแล้วกัน มาแล้วมาแล้วอู้ เข้ามาเลยครับ ตุบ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 ทางไหนทางนี้เหรอ ไปครับไป พังฐานพังหมดพังหมด พังหมด พังหมด พังหมดนี่อะไรพังเอ้า หมดแล้ว หมดแล้วหาบางมอสมาด้วยจะไปอิสระแล้ว รับรองว่าไม่มีใครกล้าขวางเรานะครับเพราะว่าเรามากับ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในเกมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่เวลาปลดปล่อย ใครเขา ยิงอีกแล้ว ไม่ต้องเรียกพวก แค่นี้ก็เยอะพออยู่แล้ว ไม่ต้องเรียก ไม่ ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก ลุยอุ้ยช้างมาช่วยด้วย ยอด นี่แหละเท่านี้ไอตัวนี้ เท่านี้ก็น่าจะพอสู้ไหวละ ล่วง ไปเร็ว เราต้องมาช่วยตรงนู้นต่อนะครับอะไรอะขาไก่ ถึงแล้ว โอ้ แมงมอสตีกับเสือ มันไม่ถูกกันนะ บุกมาแบบดื้อๆบุกมาแบบดื้อๆ
Guarpati su winja.
บุกมาแบบดื้อๆ ไม่ต้องตีไม่ต้องตี เอาละ
Dahisnasu.
อีกคนนึง
Guarpati su tapachang.
Shdugistarbi.
ไป
Slaudra.
ต่อไปเราต้องไปอุ้ยใครเขายิงอีกแล้ว ไปตรงนู้นครับหนีละไม่อยู่ให้ยิงหรอก บุกเลยแล้วกัน กำลังนั่งเพลินๆเนี่ย
Guarpati.
ไปเลย
Dahisnasu.
ไปแล้วโว้ยไม่อยู่หรอก วิหารของบาตาลี่ พอถึงแล้ว พูดคุย พาข้าไปที่วิหาร พวกมันต้องได้เห็นหน้ากากของคาราติ
Winja
เราจะผลักหินเอง ทาก้าจะไปข้างใน ไปแล้วเอาละ ลุย ไปแล้วนะ เอาเลยครับใส่หน้ากากแล้ว นี่หวาดกลัวอย่างนั้นเหรอ หวาดกลัวไหมกลัว คาติมาแล้วกระติกมาแล้วไม่ใช่ ไหน มา เออ มันจะ อย่าขยับ ดูสิแกทำอะไรลงไปอุ้ย เอาละ ได้เวลาจบเรื่อง โอ้โหเรียกพวกไปอีกเหรอ อะไรโอ้โหมา เต็มเลย มาเต็ม มาเต็มอุ้ยมันตายยากมาก โอ้โหวิ่งเดี๋ยว ใจเย็น ยิง อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้โหยิงโคตรแรงนะธนู อะไรอ่ะ อีกอันนึงไป อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ โอ้โหดูขยับหนีขยับหนีขยับหนี โอ้เล่นเป็นบอส หนึ่งโดนไปนิดนึง อ้าว อะไรอะ กลับมาซะซักลี่ ช่วยข้าเอายิงโดนเฉยเลย เวนจา เผาเบญจาให้กลายเป็นเถ้า เฮ้ยซักลี่เผามันให้กลายเป็นเถ้า เผาแกนั่นแหละข้าก็ยังงงอยู่ว่าข้ายิงโดนได้ยังไง ชนะ โอ้เจ้าป่ามาแล้ว เจ้าป่า แล้วบาตาลี่ล่ะ เธอตายแล้ว ว้ากินอะไรอะ นับจากนี้ไป เรื่องราวของทักก้าเจ้าป่า จะกลายเป็นตำนานเล่าขาน นักกล้าผู้จบชีวิตบาตาลี่ ดื่มนี่มันดีต่อเจ้านะ พรุ่งนี้เราจะไปล่าอิซิล่า คืนนี้ เราต้องเต้นฉลองให้ สุดเหวี่ยง เมาเรา เหมือนจะเมาอีกแล้วนะ อ้าว ที่ไหน งงเลย <laughs> เมื่อกี้เรากลับไปที่ฐานแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่เราเมาแล้วเดินไกลขนาดนี้เลยเหรอ มาละ
Maita
ได้มาจากหญิงบ้า
karwi bishaugispa.
ที่สะสมหูเนี่ย
Ta winjaha.
เจ้าคุกคีกันที่นั่น เจ้าคาบาตาลี่
Batari Uguanta.
ตอนนี้ อิซิล่ากลัวเวนจาแล้ว
Izila nuenja waya.
Nuta shlauja.
แล้วเจ้าจะเป็นอิสระ จะกลับไปที่นั่นไหม
Kunasta.
Nai.
ไม่
Wenja hashwasa.
ข้าจะอยู่ที่นี่กับเวนจา
Kwai shwada.
จะว่าไงล่ะ
Kwai shizila wenja hashwasa?
อิซิล่าจะอยู่กับเวนจาได้ไหม
Numas mash dachai magata.
เรามีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้จากเจ้า
Winja hajrasu.
เจ้าปลูกเมล็ดพืชอิซิล่า
Ais izila sashma
ได้ในไร่ของเวนจา
shwagaita.
Wenja hata.
ไร่เหรอ แต่ข้าเป็นผู้บัญชาการเลยนะ
Ma muducha.
Tu hajra.
งั้นเจ้าก็ไปบัญชาการที่ไร่ก็แล้วกัน นี่เป็นไงผู้บัญชาการต้องไปหาใครไซล่าไม่ได้หานานเลย มา ฉลองให้กับเวนจากัน
Ula Marwa.
มูลตายแล้ว บาตาลี่ก็ถูกเผา ต่อไปนี้
Masidam Shabal.
เราก็จะแข็งแกร่ง
Nati haika kuasta sai.
เจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วไซล่า
Salwa Urus.
ทั่วทั้งโอโรสจะรับรู้
Winja Nashman Waida.
ถึงเวนจา
Takar
พวกเขาจะเกรงกลัวเจ้าทักก้า
Nashman Duayarish.
วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าผา จิตวิญญาณที่แก่งกล้า ของเจ้า ได้รวมเวนจาเป็นหนึ่ง
Guarbati!
Nutakar.
มาสิซักก้า มาฉลองกับพี่น้องของเราเถอะ เ
Tibrayash Swarsa.
เรียบร้อยแล้วนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Far Cry Primal นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ติดตามมาในทุก EP นะครับผมก็ นะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนอกจากจะบอกว่า ขอบพระคุณนะครับผมที่ติดตามกันมานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอพักไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye ครับ